สวัสดีครับ
อ้าวมาแล้วติกาเข้ามาทางไหนล่ะ
ให้แอปป้องไปเอิ้นผมมาเห็นอย่างเอางึด
โอ้ยก็ยังว่าเอาบ่ค่อยมีแฮงซะดอก
นั่นผมว่าแล้ว
แม่นหยัง
โรคภัยไข้เจ็บน่ะมันบ่เข้าไผออกไผดอกเจ้าคือว่าเจ้าสิบ่เจ็บบ่เป็น
โอ้ยก็บ่คิดว่าเจ้าของสิเป็นล่ะมันหักเป็นเนี่ย
เป็นแนวใดละเอา
สงสัยย่านเป็นไข้ดังเวอร์อยู่
แม่นหยังละเอาไข้ดังเวอร์
ก็ไข้หวัดหมูหั่นละ
เขาเอิ้นไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่หวัดเม็กซิโกพุ่นเด้อน่ะเอา
เออ
อาการเป็นจั่งใดเอา
โอ้ยอาการก็เป็นหายใจบ่อิ่มหั่นล่ะออกฮ้อนอยู่ในวงท้องเนี่ยและที่สำคัญน่ะอย่าบอกไผเด้อ
เป็นหยังเอา
เอาเป็นลิสีดวง
แม่นหยังเกาะ
เอาเป็นลิสีดวง
เป็นลิสีดวงวะติ
อย่าปากดังห้วย
เอาขึ้นบ่ได้ได้เอามันเว้าแล้ว
สิไปหาหมอก็อยากอายอยู่น่ะ
สิเป็นหยังเอา
โอ้ยสิไปนอนกองให้เพิ่นเบิ่งท่าได้แล้ว
น้ำผลไม้เพื่อสุขภาพที่ผมเว้าสู่ฟังเด้เอาเงิด
เอาแนวเอาเป็นกินแล้วก็เซาติ
เจ้าเป็นเพราะร้อยแปดโรคบ่ไผเป็นหยังก็กินน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพกินแล้วเห็นแต่สวงวะสวงวะสุคน
เคยมีอยู่บ่ล่ะอย่าเว้าแบบขังไก่เก้าโตสองซุ่มเด้อ
แม่นหยังเอาขังไก่เก้าตัวสองซุ้มน่ะ
เอากะซุ่มหนึ่งขังสี่โตอีกซุ่มหนึ่งขังห้าโตอันเด้
โอ้เว้าซุ้มที่ซุ้มหันติเอา
นั่นละโอ้ ฉลาดอยู่ตัวสนะ
เฮ้ยระดับนี้แล้ว
ย่องบ่ได้แต่แม่นเพิ่นว่าเพิ่นเนาะ
อยู่แล้วเอา
ถามอีกสิตอบได้อีกบ่ล่ะ
ถามมาแม่
เอาสิถามเบิ่งคันเก่งแท้น่ะฟังคำถามดีๆเด้อ
ว่ามาลดเอา
ฟังมีดอกไม้อยู่สามชนิดดอกไม้บานแล้วซะแหม
เจ้าเด็ดมาดมติบัดเนี่ย
โอ้ยก็ฟังก่อนแน่ถามว่าดอกดาวเรืองแพ้ยาฆ่าหญ้าดอกมะลิบานแพ้ยาโพลีเทคสองดอกนี่ฉีดยาซุ้มมูนี่เข้าใกล้บ่ได้เด้มันเปลี่ยนสีโลด
เปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีชมพูติเอา
เป็นสีเหี่ยวๆซั่นแล้ว
แล้วอีกดอกนึงเด้
อีกดอกหนึ่งแม่นดอกกุหลาบบานอยากถามว่าคันดอกมะลิบานแพ้ยาโพลีเทคดอกดาวเรืองบานแพ้ยาฆ่าหญ้าและดอกกุหลาบบานนี่แพ้หยัง
โอ้ยคำถามน้ำของแสนแสบเลย
เอาคือว่าคำถามน้ำของแสนแสบของนี่อยู่กรุงเทพบ่แม่นติ
จะว่าน้ำของแสนแสบเป็นจังไดเอา
จักแล้ว
มันเน่าเห็นแล้ว
โอ้ว่าคำถามเอาน้ำเน่าซั่นติ
แล้วแต่สิคิด
เอาคันว่าน้ำเน่าน่ะตอบดูดอกกุหลาบบานแพ้หยัง
ดอกกุหลาบบานไผ่แว่นเลยเอา
โอ้ย <laughs> เออคือตอบได้ว่า
ผมมาแม่งขาดงคือเจ้าเนาะ
เฮ้ยเสาเอากันนะครับเนี่ยเอาคันเก่งแท้ลองถามเอาคืนดู
เฮ้ย ผมถามเลยเด้เอาเจ้าก็ยังตอบบ่ได้เด้
เอาถามแต่เหิง
ถามว่าของแสนแสบฮู้บอกเป็นจังไดเจ้าก็ตอบว่าบ่ได้เด้ผมก็เลยเฉลยว่าน้ำเน่าหั่นล่ะ
โอ้ยจะแม่นหักล้ำกันจ้อๆเนาะเอาเข้าเรื่องเข้าเรื่องเอาอยากถามว่าอาการหายใจบ่อิ่มปวดในช่วงท้องเนี่ยมันเป็นน้ำหยังซั่นเด้
อันเจ้าเป็นอยู่อันติเอา
แม่น
ที่หายใจบ่อิ่มน่ะบ่แม่นเป็นน้ำเจ้าดังแปรหรือ
เฮ้ยเว้าดีๆเปียง
เอออาการนี้เอิ้นว่าพิษในร่างกายของเฮาสะสมหลายกินอาหารบ่ครบห้าหมู่พักผ่อนบ่เพียงพอพิษเข้าสู่ร่างกายแบบสะสมเป็นเวลาโดน
พิษมันเข้าร่างกายได้จังใดฮื้อเท้า
อ้าวแต่กี้เจ้าปลูกอ้อยฉีดยาฆ่าหญ้าสู้ปีสู้ปีบ่แม่นเรือสามปีคืนหลังเจ้าหยอดยาพริกฉีดแต่ยาฆ่าเพลี้ยบ่แม่นติแล้วจังซุมื้ นี้เจ้าขับรถส่งคนเข้าในเมืองดูบ่แม่นหรือเอา
มันเกี่ยวหยังกับขับรถเข้าเมืองดูๆน่ะ
หนึ่งนั่งขับรถท้ายเดียวเป็นเวลาโดนๆนั่งทับเส้นกับปวดเมื่อย อันเหี่ยว กินกาแฟ และเครื่องดื่มชูกำลังอื่นๆ มีผลต่อตับต่อไต เข้าเมืองแล้วดมท่อดมควัน
เอากับปิดกระจกเปิดแอร์อยู่เด้อล่ะ
หันละน้ำยาแอร์น่ะเจ้าว่ามันแม่นเคมีติแล้วย้ำเจ้าลงรถเด้ย้ำรถติดไฟแดงหน้ารถเฮาจอท้ายรถเพิ่นต่อซื้อท่อไอเสียพอดีแอร์ก็เปลี่ยนกินสังเกตบ่
เออแม่นติล่ะเนาะ
นั่นล่ะสาเหตุที่หายใจบ่อิ่มปอดอาจมีปัญหาหรือร่างกายเฮาถูกบั่นทอนโดยพิษสะสมในร่างกายกระเพาะและลำไส้ก็ได้รับผลกระทบการย่อยอาหารหรือการทำงานของลำไส้ลำไส้บ่ปกติกระเพาะบางไส้บางดีด้วยมันบ่ขาดโคโลคือฉีกกระเดียน
โอ้มาเว้าเป็นตาย้านแท้อาวสิบ่ตายซะเลย
หายใจไว้ก็บ่ตายหั่นละ
ก็แม่นอยู่มันก็บ่ตายล่ะมันหากเจ็บปวดทรมานเป็นไข้เป็นป่วยเงินหาไว้ก็สิบ่ได้ใช้
แพงไว้เฮ็ดหยังเงินน่ะอีพ่อเฒ่าแก่อ้อยใหญ่คือหลายแท้เงินน่ะแพงไว้ถ้าซื้อโลงใช้เจ้าของติ
เอาก็หามาซั่วสิได้เนาะ
ดีหลายตีเงินหลายๆตายแล้วจังจ้างหมอลำมางานเจ้าของยามเจ็บยามไข้น่ะก็ให้รางวัลกับเจ้าของได้ไหมดูแลมันแน่ร่างกายเฮาน่ะ
สาธุเด้อครับครูบาเณรครับ
เออเจริญพร
นั่น
เอ้าจะพาผมเป็นไปทั่วเว้ย
<laughs> ไปน้ำกันลองซองเนาะเอ้ย
สรุปแล้วไปซื้อมากินซะเด้อน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพเนี่ย
ครับครับคุณหลานเอาเดี๋ยวเอาจดเบอร์เพิ่นไว้ผัดเอาให้ทิศปึกไปแล้วเอาอยากได้ไหมเนี่ยบอกเอาเนี่ย
ไปจดเอาอยู่โค้งจักรยานผมน่ะ
อ่านให้เอาฟังติล่ะเอาทั้งตาบ่ดีอยู่
ตาบ่ดีคืออ่านบ่ออกเนาะ
อ่านอย่าสุปากดู
จดเด้อ
ว่ามา
ทีมงานแห่งเทวดาเพชรน้ำหนึ่งจด
ทีมงานเฮงเทวดาเพชรน้ำหนึ่งแม่นแล้วล่ะฮัน
เฝ้าสั่งได้กินเบิ่งแยงเจ้าของได้ไหม
เฮ้ยเอาล่ะอย่าปากดูกินข้าวน้ำเอาก่อนเด้อเอาสิหาสู้กิน
กินรถเอาผมสิไปกินก๋วยเตี๋ยวปากทางดอก
เอาตามใจเด้อไป
เอาเงินครับ
ไม่ยังอีกล่ะ
มื้อนี้เจ้าคือรอผิดปกติแท้
หูอยู่จากบาท
จักยี่สิบแน่ค่ะก๋วยเตี๋ยว
เนี่ยเอามีแต่ใบห้าสิบมันละ
ขอบคุณครับ
กินแล้วกลับมาทอนเอาสามสิบบาทเด้อ
แม่นยังก็เอา
เอามาทอนเอาสามสิบบาท
บ่ได้ยิน
เอาสลัดเกินหมอนี่บ่มีแล้วบ้านเนี่ยไป